อยากจะซื้อบ้านมือสองแต่ว่าบ้านดันติดจำนองธนาคาร แล้วจะสามารถซื้อขายได้ไหม ก่อนที่จะมาติดตามเรื่องนี้นะคะก้อยฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Koy My Property Pro ส่วนใน Facebook Fanpage นะคะ อย่าลืมติดตาม My Property Pro ด้วยนะคะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro หลายๆท่านนะคะที่กำลังมองหาบ้านมือสองแล้วคิดอยากที่จะซื้อ แต่ว่าบ้านนั้นกลับดันติดจำนองอยู่กับธนาคาร เกิดความกังวลใจว่าบ้านหลังนั้นจะสามารถทำการซื้อขายได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ การที่บ้านติดจำนองธนาคารก็สามารถซื้อขายได้ตามปกติค่ะ ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าบ้านติดจำนองธนาคารหรือบ้านติดธนาคารหมายถึงอะไร ก็คือการที่เจ้าของบ้านนะคะนำบ้านไปเป็นหลักประกัน เพื่อทำเป็นสินเชื่อบ้านที่จะแลกเงิน หรือทำเป็นหลักประกันเพื่อที่จะชำระหนี้ โดยเจ้าของบ้านนะคะยังไม่จำเป็นที่จะต้องส่งมอบบ้านให้กับทางธนาคาร สัญญาทุกอย่างนี้นะคะจะอยู่ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยทำให้เจ้าของบ้านมีความมั่นใจนะคะว่าจะได้รับการบริการจากธนาคาร และก็มีความมั่นใจว่าจะไม่ถูกฉ้อโกง แต่นอกจากนี้นะคะ เรื่องการจดจำนอง นอกจากที่เราสามารถทำเรื่องจดจำนองกับทางธนาคาร เราสามารถที่จะทำเรื่องการจดจำนองจากหน่วยงานอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการจดจำนองจากบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หรือว่านายทุนต่างๆนะคะ แต่ว่าจะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า รวมถึงจะมีความเสี่ยงมากกว่าที่เราไปทำเรื่องจดจำนองกับทางธนาคารนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปจดจำนองกับใคร เราควรจะมีการศึกษาความเสี่ยงที่จะทำการจดจำนองและก็เรื่องอัตราดอกเบี้ยให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ เรามาตอบคำถามกันดีกว่าว่า การที่บ้านติดจำนองอยู่แล้วเราต้องการที่จะซื้อหรือเราต้องการที่จะขาย สามารถที่จะทำได้ไหม แล้วจะต้องทำยังไง มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ในเมื่อบ้านที่เราต้องการที่จะซื้อจะขายยังติดสัญญาจำนองกับทางธนาคารอยู่ มาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนที่เจ้าของบ้านต้องการขายบ้านหลังนั้นนะคะ เราจะต้องมีการปิดหนี้กับทางธนาคารก่อนแล้วค่อยนำมาขายได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เจ้าของบ้านต้องการที่จะขายบ้านเพื่อนำเงินดังกล่าวมาปิดบัญชี ธนาคารก็ยินดีที่จะให้ทางเจ้าของบ้านไปขายบ้านนั้นก่อนค่ะ โดยที่ธนาคารมีเงื่อนไขว่าจะต้องทำการชำระหนี้ที่เหลือทั้งหมดในวันโอนกรรมสิทธิ์ ก่อนที่จะโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้อื่นค่ะ ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนในการขายบ้านที่ติดธนาคารหรือติดจำนองธนาคารไม่ได้มีความยุ่งยากเหมือนที่หลายๆคนคิดนะคะ แต่ว่าคนขายนะคะ จะต้องมีการพิจารณาราคาขายให้ cover กับค่าใช้จ่ายที่จะต้องปิดธนาคาร แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโอนต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการซื้อขายบ้านติดจำนองธนาคารกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือทำสัญญาจะซื้อจะขายกับผู้ที่สนใจจะซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เมื่อมีผู้ซื้อติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะทำการซื้อขายบ้านหลังที่ติดจำนองธนาคารอยู่นะคะ ผู้ขายก็จะต้องแจ้งกับทางผู้ซื้อไปว่าบ้านหลังนี้ติดจำนองอยู่ และจะทำการปลดจำนองให้ในวันโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ เพื่อที่จะเป็นการแจ้งผู้ซื้อในรายละเอียดต่างๆ อย่างจริงใจนะคะ แล้วก็ทำการตกลงราคา แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบในส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการดำเนินการในเรื่องที่จะแจ้งธนาคารเพื่อที่จะปลดจำนองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนในการจัดเอกสารของผู้ขาย เพื่อที่จะให้ผู้ซื้อสามารถที่จะนำเอกสารไม่ว่าจะเป็นโฉนด หรือเอกสารต่างๆ สัญญาจะซื้อจะขาย ไปติดต่อกับทางธนาคาร เพื่อที่จะทำการกู้สินเชื่อบ้าน เมื่อมีการเช็คเครดิตของผู้ซื้อนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนในการเปิดบ้านเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้ามาประเมินราคาบ้าน หลังจากที่ผู้ซื้อนะคะ ยื่นเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ธนาคารก็จะโทรมาแจ้งกับทางผู้ขาย ว่าจะมีการเข้าไปประเมินราคาบ้าน ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ มาถึงขั้นตอนหลังจากที่ผู้ซื้อได้รับการอนุมัติจากทางธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นขั้นตอนในการนัดโอนกรรมสิทธิ์ จะเป็นหน้าที่ของฝั่งผู้ซื้อที่จะนัดวันโอนกรรมสิทธิ์มายังฝั่งผู้ขายนะคะ ในส่วนของผู้ขายนะคะ มีหน้าที่ที่จะไปแจ้งธนาคารที่ตัวเองติดจำนองอยู่ ว่าบ้านได้มีการทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้ว แล้วจะมีการโอนกรรมสิทธิ์ไปยังผู้ซื้อนะคะ ธนาคารก็จะทำหน้าที่ในการแจ้งยอดจำนวนให้ตรงพอดีกับวันที่โอนกรรมสิทธิ์ ว่าจะมีการปิดยอดหนี้อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทางผู้ขายมีหน้าที่ที่จะต้องไปอธิบายกับทางผู้ซื้อว่ายอดเงินที่จะต้องชำระให้กับทางธนาคารเพื่อที่จะปลดหนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ ในกรณีที่ราคาบ้านสูงกว่ายอดหนี้ที่ปิดธนาคารนะคะ จะต้องแบ่งเป็นเงิน2ส่วนก็คือ เงินส่วนหนึ่งจะต้องเป็นเช็คสั่งจ่ายธนาคารตามยอดหนี้ที่ธนาคารติดจำนองอยู่แจ้งมานะคะ ในส่วนที่2ก็คือเงินส่วนต่างก็จะนำไปให้กับผู้ขายในวันที่โอนกรรมสิทธิ์ค่ะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ราคาขายบ้านต่ำกว่ายอดหนี้ของธนาคารนะคะ ทางผู้ขายมีหน้าที่ที่จะนำเงินส่วนต่างไปชำระหนี้กับทางธนาคาร ถึงจะสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือนัดหมายเพื่อที่จะทำการโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินทางผู้ขายก็จะมีหน้าที่ในการนัดธนาคารและก็นัดทางผู้ซื้อไปทำเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ค่ะขั้นตอนนี้นะคะเริ่มจากการที่ธนาคารมาทำเรื่องปลอดจำนองก่อนหลังจากนั้นก็จะทำเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับทางผู้ซื้อค่ะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนในการซื้อขายบ้านติดจำนองธนาคารเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อนเลยค่ะเป็นปกตินะคะเพราะทุกคนตอนนี้นะคะที่ซื้อบ้านส่วนมากบ้านจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงก็จะมีการกู้สินเชื่อจากธนาคารเพื่อที่จะมาซื้อบ้านดังนั้นปกติโดยทั่วๆไปบ้านก็จะติดจำนองไม่ต้องกังวลนะคะเป็นการซื้อขายได้ตามปกติเลยค่ะ หลายๆท่านนะคะที่กำลังจะซื้อบ้านมือสองหรือว่าที่ดินที่กำลังติดจำนองธนาคารอยู่แล้วมีความวิตกกังวลตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะก็สามารถทำการซื้อขายได้ตามปกติค่ะถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก่อนจะจากกันไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะก็จะนำความรู้และก็คลิปดีๆแบบนี้มาฝากอีกนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ